เป็นไปตามคาดค่ะ YG เล่นมุกเดิมนะคะ มาแล้วค่ะสำหรับใครที่รอ The Album นะคะของ Blackpink เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นค่ะ เห็นว่ามีมา 4 ปกด้วยกันนะคะ มีทั้งของลิซ่า พี่ซู เจนนี่ แล้วก็โรเซ่ค่ะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะคะคือใช้ภาพเดิมนะคะ จากตอนถ่าย MV เพลง Ice Cream นั่นแหละค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามันเกี่ยวอะไรกับ The Album นะคะ แต่เอาเป็นว่าก็ทำให้เราได้เห็นนะคะ ภาพแบบคมชัดค่ะของสาวๆ Blackpink แล้วกันเนาะ ก็เริ่มจากพี่ซูนะคะ อันนี้ก็สวยมากค่ะ เธอใส่หมวกปีกกว้างแบบนี้นะคะ มันดูเลิศมากจริงๆค่ะ แต่ที่สะดุดตาอีกอย่างก็คือเล็บของเธอนะคะ จัดเต็มมากๆเลยนะคะ ตอนที่ดูใน MV มันก็อาจจะไม่ชัดนะ แต่มาคนนี้ค่ะ ได้เห็นภาพแบบชัดๆกันไปเลยทีเดียวค่ะ ส่วนของลิซ่านะคะ ก็มากับหมวกสีขาวใบเก๋ของเธอค่ะ แล้วก็ท่าโชว์มือขาวๆนะคะ ที่ดูแล้วก็นิ้วเรียวยาวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ของโรเซ่นะคะ แล้วก็เจนนี่ค่ะ ก็สวมหมวกเหมือนกันเลยนะ เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นคอนเซปต์แบบว่าประมาณว่า2คนก็เป็นหมวกสีขาว แล้วก็อีก2คนก็เป็นหมวกสีดำอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็ภาพที่ได้ก็คมชัดมากๆเนาะ ซึ่งดูจากตรงนี้นะคะ คนที่ซื้อค่ะ ก็คงจะได้เป็นภาพเซตเก่านะคะ ที่เคยถ่ายเอาไว้ก่อนแล้วเนาะ แต่ว่าจะได้เห็นเป็นบางมุมค่ะ ที่ยังไม่เคยได้เห็นมาก่อนกันแบบชัดๆค่ะ ซึ่งแอดก็ไปส่องราคามานะ อยู่ที่ประมาณนะ 3,850 เยน คิดเป็นเงินไทยก็คร่าวๆประมาณ 1,115 บาทนะคะ อันนี้ยังไม่ได้รวมค่าจัดส่งนะ ซึ่งถ้าใครอยากได้ก็ลองไปหาดูค่ะ ไปจับจองดูนะคะ แอดก็มาอัปเดตข่าวสารแล้วกันค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เอาหน้าปกนะคะ เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเนาะ เอามาให้ดูด้วยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า